เมืองไทยใหญ่อุดมช่วงนี้นะคะจะพาไปดูกุ้งแม่น้ำที่เมืองทะเลแล้วก็ปูทะเลที่เมืองแม่น้ำเออเอาสิ
เอองง
งงไหมล่ะนะคะ
งง งง
ไปทะเลก่อนละกันแต่จะพาไปกินกุ้งแม่น้ำนะคะที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี
ทะเลก่อน เออ
กุ้งแม่น้ำราคาประหยัดสดๆใหม่ๆเชิญคุณผู้ชมไปกินกุ้งแล้วก็สัมผัสกับวิถีชีวิตแบบ slow life แบบนี้นะคะที่ริมคลองส่งเสริมการท่องเที่ยวชุมชนบริหารโดยคนในชุมชนนั่นเองกุ้งแม่น้ำลุ่มน้ำตาปีสดๆแบบนี้
อื ม นี่ นี่อันนี้แท้นะอันนี้ไม่ใช่เลี้ยงบ่อนะ
ค่ะ เออ
จับมาจากลุ่มน้ำตาปีนะเพราะฉะนั้นจะดูตัวอาจจะไม่ได้โตมากเพราะเพราะจับมาสดๆเลย
ใช่ ค่ะ อ่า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 แบบนี้เลยนะคะอันนี้คือปรุงน้องสำเร็จเรียบร้อยแล้วพร้อมรับประทานมื้อค่ำนะคะตกจานละหนึ่งร้อยและสองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นก็เป็นอีกหนึ่งเมนูของร้านในชุมชนบางหลาเมืองสุราษฎร์ธานีเขาใช้ไม้ไผ่ที่หาได้ในชุมชนเนี่ยมาทำเป็นร้านเล็กๆใต้ต้นลำพู
อื้อหือ โอ้โห
ริมคลองบางหลาคลองสาขาของแม่น้ำตาปีเลยคิดดู slow life ไหมล่ะนี่คือจุดขายของเขาเลยตามวิถีชาวประมงซึ่งส่วนใหญ่ก็จะมีบ้านเรือนอยู่ริมคลองเป็น location ที่น่าอิจฉาอยู่แล้วนะคะทีนี้เราก็ไปสัมผัสบรรยากาศแบบนี้ได้เลยประธานชุมชนคุณไพรวันสมแก้วเล่าให้ฟังบอกว่าชุมชนบ้านบางบาหลาเนี่ย
ครับ
เอ่อเป็นชุมชนที่ทำประมงเก่าแก่ของเมืองสุราษฎร์ธานีชุมชนบ้านบางหลาเป็นวิถีชุมชนที่ควรอนุรักษ์ก็เลยพยายามที่จะดึงศักยภาพด้านการท่องเที่ยวที่มีเนี่ยมาให้นักท่องเที่ยวได้รู้จักกันแล้วก็เดินทางมาพักผ่อนเกิดร้านในชุมชนริมคลองนะคะบรรยากาศเนี่ยจุดขายเขาจะเน้นความเรียบง่ายกับอาหารหลากหลายเมนูฝีมือคนในชุมชนการบริหารจัดการและการบริการก็เป็นคนในชุมชนสร้างงานสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนหากรายได้ร้อยละห้าเข้าชุมชนทุกเดือน
อืม อืม โอ้โห
เขาเปิดมากว่าสามเดือนแล้วปรากฏว่าผลตอบรับจากประชาชนคนภายนอกเนี่ยอุดหนุนกันอย่างต่อเนื่องก็ดูแบบบรรยากาศอะถ้ามีเวลาว่างๆเนาะ
ช
กินิไปกิ้งไป
วๆ อือหือ
หิวก็ลุกขึ้นมากินต่อนะคะ
เออ
ดูเรือแล่นผ่านแค่นี้มันก็แบบมีความสุขแล้วอะนะคะนอกจากเมนูกุ้งแม่น้ำสดๆที่ซื้อจากชาวประมงของชุมชนแล้วก็ยังมีเมนูหลากหลายเช่นของหวานกาแฟนะคะหรือจิบชายามค่ำเขาก็จัดให้ร้านกาแฟห้อยขาบางหลาอำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีถ้าคุณผู้ชมอยากไปแล้วนะคะเขาเปิดให้บริการทุกวันเลยบ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปถึงห้าทุ่มนั่งกันได้ยาวๆนะคะก็คือจิบกาแฟได้ตั้งแต่บ่ายค่ำจิบชากลางคืนต่อกุ้งเผานะคะ
ครับ นี
โท่รไปสอบถามเส้นทางได้เลยตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ ศูนย์ เก้า สาม เจ็ด หก ห้า เก้า ห้า สาม สอง
โอ้โห
ท้องเหรอ
ไม่ไม่
เอฟเฟกต์คุณเปิดเอฟเฟกต์เหรอพี่เป้
เมื่อเมื่อกี้เสียงอะไรครอกครอกครอก
เอฟเฟกต์เขาเปิดเอฟเฟกต์
อ๋ออ๋อเป็นเสียงน้องกุ้งน้องกุ้งเมื่อกี้โดนจับแล้วโครกโครก
ค่ะขออภัยคุณผู้ชม มันน่ากินหิวจริงๆอ่ะ
<chuckles>
บ้าบอท้องร้องไม่เป็นเวลาเวลาเลยน่าทานมากนะคะ
อืม
กาแฟห้อยขาบางหลาอำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีหิวจริงอะไรจริงค่ะคุณผู้ชม
อ๋อโอเค